สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ คลิปนี้ก็จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 30 เสาร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับผม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เข้ามาเร็วหน่อยหนึ่งนะครับผม เนื่องจากว่าสถานการณ์แถวทาง จังหวัดนครพนม นะครับผม นครพนมสกลนครมุกดาหาร แถวทางอำนาจเจริญตลอดทั้งร้อยเอ็ดยโสธร และก็ นครพนมสกลนคร หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬน่าจะมีฝนตกหนัก คาดการณ์ว่าจะตกหนักทั้งวันนะครับผม สำหรับนครพนมก็ตก ทั้งวัน หนักบ้างเบาบ้างมีลมพัดเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ท่านก็จะได้ยินเสียงฝน ที่ตกลง กระทบสังกะสีบ้านของลุงหนวดนะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเม็ดฝน เป็น background ให้นะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เลยเปลี่ยน ย้ายโต๊ะมาลองดูนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นอย่างไร แต่ก็ทำไม่ค่อยได้ดีเท่าที่ควร วันนี้จะลองเสี่ยงดูนะครับผม เนื่องจากว่า ก็ไม่แน่ใจว่าอินเทอร์เน็ตจะเสถียรหรือเปล่า ก็เลยเข้ามาทำอย่างรวดเร็ว เข้ามาทำเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่า ประมาณ 2 ทุ่ม ถ้าดูตามโมเดลฝนนครพนม มุกดาหารสกลนครจะอยู่ในลักษณะ มีพื้นที่ที่เป็น ฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นสีแดงนะครับพ่อแม่พี่น้องตามโมเดลฝนนะครับผมช่วงนี้เราก็มาติดตามโมเดลฝนกัน พายุก็ได้ชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ชื่อว่าหนองฟ้านะครับผม หนองก็คือ คล้ายๆกับ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นชื่อของทางสปป.ลาวนะครับผมเป็นคนตั้งชื่อได้ตั้งชื่อขึ้นมานะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ จะเข้าไปดูข้อมูลล้วนๆเลยนะครับผม เรามาติดตามนี้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะได้ทันเหตุการณ์ติดตามพายุ พายุน่าจะเรียกว่า depression หนองฟ้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมในช่วงนี้รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรและก็ค่อนข้างช้านะครับผม ช่วงนี้ก็ถือว่า ช่วงเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ 17 18 19 นาฬิกา ช่วงเย็นก็ยังอยู่ที่ ส่วนใหญ่โดยภาพรวมของประเทศไทยเรานั้นช่วงเย็น ก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนเท่าที่ควรนะครับผมมีก็เบาบาง โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและก็ ภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ถือว่าค่อนข้างเบาบางอยู่นะครับผม แต่กลุ่มเมฆฝนที่จับตามองก็คือ พายุ หนองฟ้านะครับผม depression หนองฟ้า น่าจะผ่านจากพายุโซนร้อนมาเป็น depression แล้วนะครับผม สำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปก็มีฝน แถวจังหวัดนครพนมบ้านลุงหนวดอยู่ฝนแล้วก็ลม ปะปนกันมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ก็ไม่กระโชกแรงเท่าที่ควร ไม่เหมือนช่วงเช้าๆนะครับผมช่วงนี้ก็ ถือว่าลมก็ค่อนข้างอ่อนลงพอสมควรนะครับผม ส่วนปริมาณน้ำฝนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียว ถ้าเราดูตามโมเดลฝนนี้ ในช่วงเวลา 10 17 18 19 นาฬิกาก็จะพบว่าเป็นก้อนใหญ่นะครับผม โดยเป็นสีเหลืองก็คือปานกลางจนถึงหนักและก็หนักมากคือสีแดงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวลองกดปริมาณฝนดู เขา 21.4 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสีแดง ก็จะประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะอยู่ในบริเวณนี้ค่อนข้างนานด้วยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ ก็ปกคลุมอยู่แถวทางจังหวัดบึงกาฬนะครับพ่อแม่พี่น้องหนองคาย ช่วงนี้ก็เข้าไปถึงขอนแก่น อุดรธานีสกลนครนครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเลยไปนิดหน่อยทางจังหวัดมหาสารคามนะครับผมจะอยู่ในบริเวณนี้นะครับผม อันนี้เราก็มาติดตามกัน ก็คาดการณ์ว่าจะอยู่นี่ค่อนข้างนานนะครับผมช่วงนี้ ก็ขอ ไปอย่างรวดเร็วเพื่อจะได้ติดตามทิศทางของพายุหนองฟ้านี้นะครับผม แล้วเราก็จะมาติดตามรายละเอียด ที่เป็นระดับภูมิภาคอีกทีหนึ่งในช่วงวิเคราะห์โมเดลฝนในช่วงสุดท้ายนะครับผม ช่วงนี้ก็ติดตามกันก็เป็นการแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องในจังหวัดที่พายุลูกนี้จะผ่าน หรือมีคาดการณ์ว่าจะมีฝนถล่มลงมานะครับผม ก็วันนี้ก็ทั้งวันถ้าติดตามดูนี่ ตามคลิป ฝนฟ้าอากาศต่างๆก็จะพบว่าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกือบทุกจังหวัดทั้งวันมีฝนนะครับผม แต่ก็ทางแถวทางภาคนครราชสีมาหรือชัยภูมิจังหวัดเลยอาจจะมีฝนน้อยหน่อยหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ส่วนใหญ่แล้ววันนี้ตก ถือว่าทั้งวันนะครับผมหนักบ้างเบาบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เราก็มาติดตามดูว่าในช่วง มันเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับผมในช่วงค่ำคืนของวันที่30นั้น ก็เคลื่อนตัวค่อนข้างช้าแต่ก็ยังเกาะกลุ่มอยู่นะครับผม ถ้าโดยเหมารวมก็ช่วงนี้ก็มาจนถึง ช่วง ค่ำคืนของวันที่30ก็ตั้งแต่21จนถึงประมาณ23นาฬิกาก็จะปกคลุมเข้ามาจนถึงทางจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี หนองคาย แล้วก็ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์สกลนคร บึงกาฬก็ยังนับได้อยู่นะครับผม แล้วก็จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับผม ร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วง ค่ำคืนของวันที่30นะครับผม ช่วงนี้เริ่มเป็นวงกลมนะครับพ่อแม่พี่น้องต่างจากเมื่อตอนเช้า สำหรับช่วงเช้านั้น เนื่องจากคอมพิวเตอร์ของลุงหนวดมีปัญหานะครับผม ทำไปแล้วไลฟ์สดคลิปไปจบแล้วแต่ไม่สามารถที่จะ เซฟไฟล์ได้นะครับผมก็เลยไม่มี การลงคลิปนะครับผมมีแต่คลิปที่ไลฟ์สดก็ไม่แน่ใจว่าได้ลงเป็นที่เรียบร้อยหรือยังเนื่องจากว่าอยู่ในช่วง มันขึ้นว่าอยู่ในช่วง process อยู่นะครับผมอยู่ในขั้นตอนการ rendering อยู่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับผม เมื่อเช้าลุงหนวดก็ทำอย่างค่อนข้างละเอียดสำหรับการวิเคราะห์ ทิศทางของพายุ หนองฟ้านี้นะครับผม ก็ช่วง ถ้าเปรียบเทียบกับตอนเช้ากับตอนนี้ ตามโมเดลฝนนี้ก็หมายความว่าพายุหนองฟ้านี้เคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับผม แต่ในบริเวณนี้รู้สึกว่าจะเคลื่อนตัวเร็วที่ขึ้นฝั่งจากเวียดนามแล้ว แล้วก็มาสปป.ลาวรู้สึกจะเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับผม โดยปกติแล้วช่วงนี้ ที่ดูเมื่อตอนเช้าช่วงนี้จะมีอิทธิพลต่อทางแขวงคำม่วนแขวงบุรีคำไซแขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาวอยู่นะครับผมแต่ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากความเร็วลมอาจจะเร็วขึ้นก็เลยเข้าสู่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ศูนย์กลางก็อยู่แถวทางจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็จะตกหนักเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ ไปจนถึงโน่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง จุดนี้ก็จะไปจนถึงเที่ยงคืนจนถึงเช้าวันใหม่นะครับผม เดี๋ยวลองมาดูแบบรวดเร็วกัน พอมาในช่วงเช้าวันใหม่ก็คือ เช้าวันจันทร์เช้าวันอาทิตย์ที่31ในช่วง 1 นาฬิกาจนถึง 3 นาฬิกาจากกลุ่มกลมๆนั้นก็แบ่งไป ได้รวมตัวเป็นเส้นเป็นแถบนะครับผม แต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับพื้นที่เดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือได้เลื่อนตัวไปทางปกคลุมไปจนถึงจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับผมสำหรับกลุ่มมวลฝน โดยในจุดศูนย์กลางนี้ก็อยู่ที่ 51.2 มิลลิเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องนั่นก็หมายความว่าความชื้นนั้นได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม ในช่วง เช้าวันใหม่ของวันที่ 31 ของวันที่ 31 นะครับผมตั้งแต่ 1 นาฬิกาจนถึง 3 นาฬิกา โดยจะเป็นเส้นเป็นแถบนะครับพ่อแม่พี่น้อง สรุปก็จะอยู่แถวทางจังหวัดมุกดาหารก็ยังมีผลอยู่นครพนม สกลนครกาฬสินธุ์ขอนแก่น อุดรธานีหนองคาย จังหวัด หนองบัวลำพูจังหวัดเลย จังหวัดชัยภูมิจังหวัด เพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับผมแล้วอันเลยไปจนถึงจังหวัดน่านจังหวัดแพร่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องอิทธิพลของ หนองฟ้านี้นะครับผม ส่วนภาคอื่นๆนั้นก็ค่อนข้างมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามหนองฟ้าต่อไปในช่วงเช้าตรู่ของวันที่31คือวันที่31วันอาทิตย์นะครับผม ช่วงเช้าตรู่หรือประมาณ6 โมงเช้า 7 โมงเช้ากลุ่มนี้ก็เคลื่อนตัว ได้ครึ่งทางนะครับผม ช่วงนี้ได้กินบริเวณ เพิ่มมากขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในปกคลุมอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับผม ตามระดับนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็อยู่แถวทางจังหวัดอุดรธานีจังหวัด หนองคายจังหวัดเลยหนองบัวลำพูพิษณุโลก เพชรบูรณ์และอาจจะมีบางส่วนของจังหวัดชัยภูมินะครับผม เพชรบูรณ์พิษณุโลก จังหวัดพิจิตร จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมอยู่ในบริเวณนี้ อาจจะเลยมาจนถึง จังหวัดตากแล้วนะครับผมจังหวัดตากจังหวัดลำพูนเชียงใหม่ อุตรดิตถ์สุโขทัยบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ ถือว่าช่วงเช้านะครับผมได้เคลื่อนตัวมา ถึงภาคเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จะเข้าไปสู่ทางฝั่งตะวันตกแถวทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายก็เริ่มนี้ได้รับอิทธิพลนะครับผมก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง แถวเชียงคานจังหวัดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องแถวนี้ก็ ชัยบุรีของจังหวัด ของสปป.ลาวนะครับผมบ่อเต็น ของสปป.ลาว เรามาติดตามโมเดลฝนติดตามพายุหนองฟ้านี้จนถึงช่วงวัน 9 จนถึง 10 โมงเช้าของวันที่ 31 วันอาทิตย์นะครับผม ช่วงนี้แยกตัวออกเป็น2หย่อมที่เป็นสีแดงนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยที่อยู่แถวทางนครไทย เช้าจนถึง 10 โมงเช้าของวันที่ 31 ก็คือ 51.5 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องปริมาณฝน ก็ถือว่ามหาศาลทีเดียว แล้วก็เข้าสู่ทางจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยสวรรคโลก สุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตากนะครับผม ไปจนถึง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปถึงแม่เสลียงขุนยวงอิทธิพลนะครับแม่พี่น้อง ทั้งรวมทั้งอมก๋อยอำเภอลีของจังหวัดลำพูนลำปางได้ มีส่วนมีอิทธิพล มีส่วนที่จะมีฝนตกหนักนะครับผมในช่วงเวลาตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 10 โมงเช้าก็คือเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก อย่างช้าๆนะครับผม โดย ในวันที่ 31 จะอยู่แถวบริเวณ ภาคเหนือตอนล่างเสียเป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็ ยังปกคลุมไปจนถึงจังหวัดแพร่จังหวัดน่าน ทองมีชัยของสปป.ลาวนะครับผม จังหวัดน่านก็น่าจะอยู่แถวทางนาน้อยนาหมื่น เวียงสานาน้อยนาหมื่นแล้วก็ แม่จริมบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางปัวและอำเภอเมืองน่านนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับผม ส่วนจังหวัดแพร่ก็ ปกคลุมไปทั่วเกือบทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมสำหรับจังหวัดแพร่ เรามาติดตาม ทิศทางของหนองฟ้า ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันอาทิตย์ก็มารวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วนะครับผมเป็นก้อนกลมๆไม่ได้เป็นผืนยาวแต่ก็ยังอยู่แถวทางจังหวัด ลำปางจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์ สุโขทัยพิษณุโลก จังหวัด กำแพงเพชรจังหวัดตากแล้วก็ จังหวัดแม่ฮ่องสอนแถวแม่เสลียงนะครับผมแม่เสลียงลงมาจนถึงแม่ลาน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทิศทางของพายุหนองฟ้านะครับผม ก็น่าจะเป็น depression หนองฟ้าไปนะครับพ่อแม่พี่น้องพอมาเข้าสู่ประเทศไทยน่าจะเรียกเป็นพายุ depression หนองฟ้านะครับผม ก็จะมีผลกระทบอยู่บริเวณนี้ไปจนถึง อยู่ในบริเวณดังกล่าวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมทั้งวัน แล้วก็เลื่อนตัวไปอย่างช้าๆช่วงเวลาประมาณ10ช่วงเวลาเย็นของวันที่31ก็ยังปกคลุมอยู่แถวอำเภอลี้ของจังหวัดลำพูน อมก๋อย เชียงใหม่ แล้วก็แม่สอด แล้วก็ แม่ฮ่องสอนนะครับผมได้เข้าอยู่ในบริเวณนี้ ในช่วง ประมาณ 20 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวทาง ศูนย์ใหญ่ ที่เป็นฝนตกขนาดใหญ่ก็น่าจะอยู่แถวทางอำเภอลี้จังหวัดลำพูน 39.8 นะครับผม ก็จะไล่เรียงลำดับกันมาลักษณะนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จะอยู่ในบริเวณนี้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับผม จนถึงเช้าของวันที่1ส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องยังอยู่2 นาฬิกาของวันที่1ก็ยังเกาะกลุ่มอยู่แถวทางแม่ฮ่องสอนอยู่ นะครับผม แถวทางแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นพื้นที่ รับ พื้นที่ดินถล่ม นะครับพ่อแม่พี่น้องก็รับไปเต็มๆในช่วงประมาณ เช้าวันใหม่ของวันที่1นะครับของวันจันทร์แล้วก็แถวขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนตลอดทั้งอมก๋อยแม่ลาน้อยแม่เสลียงของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม และหลังจากนั้นน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ6 โมงเช้าก็เริ่มจะออกจากประเทศไทยนะครับผมโดยอยู่ทางออกจากประเทศไทยแถวทางขุนยวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม อันนี้ก็คือการติดตาม พายุหนองฟ้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะพบว่า สำหรับค่ำคืนนี้ก็ยังอยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมโดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดนครพนมสกลนคร ไล่ไปตามทิศทางของจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิอุดรธานีจังหวัดเลยนะครับผม แล้วก็ช่วงเช้าวันใหม่คือวันที่31ก็ยังอยู่แถวทางจังหวัดเลยแล้วก็เคลื่อนตัวมาจนถึงจังหวัด อุตรดิตถ์แล้วก็ช่วงตอนกลางวันของวันที่31หรือวันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะอยู่แถวทางภาคเหนือตอนล่างนะครับผม แล้วก็เคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปตามแนวเกือบจะถึงแนวชายแดน ไปจนถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในช่วง ค่ำคืนของวันที่ 31 แล้วก็รอยต่อวันที่3วันที่1กันยายนก็ยังอยู่แถวทางแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดนนะครับผมสรุปมาอย่างนี้แล้วก็ออกจากประเทศไทยถ้าตามโมเดลฝนนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะ ออกจากประเทศไทยในช่วงประมาณ8 โมงเช้าของวันที่1ก็คือเช้าวันจันทร์นั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เรา